อยู่ระหว่างการเดินทางซึ่งเราก็ได้ประสานแล้วนะคะ ส่วนเครือข่ายอื่นๆก็มา2ท่านแล้วนะคะเหลืออีก1 ท่านบางเครือข่าย
มันจะได้มุมกว้าง ทำไม มันเริ่มไม่สม่ำเสมอ
ก็ติดราชการ1ท่านนะคะก็
กรุณา วางแนวหน้าจอ
ที่ เป็นคณะกรรมการก็จะไปขยายผลต่อนะคะในส่วนของคณะกรรมการเองนะคะ
โปรดหมุนอุปกรณ์กลับโอ้มันไม่ให้ด้านนี้
เหรอ
มันให้
ค่ะ
ได้แต่ด้านตรง
อุปกรณ์กลับ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต3ท่านดร.ศิวทัศน์สุขสุวรรณได้ประกอบพิธีเปิดและบรรยายพิเศษในลำดับต่อไป
ได้
ขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในนะคะท่านผอ.จรัสศรีวิจิตรชัยได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต3ประธานในพิธี ข้าพเจ้าในนามของคณะกรรมการจัดอบรมตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต3เป็นอย่างสูงที่เป็นประธานในพิธีในวันนี้นะคะ หน่วยตรวจสอบภายในได้ดำเนินการจัด โครงการตรวจสอบภายในเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการบริหารงานภาครัฐโดยใช้ระบบเครือข่ายและการบริหารแบบมีส่วนร่วมปีงบประมาณ 2567 โดยกิจกรรมวันนี้คือการอบรมเครือข่ายตรวจสอบภายในนะ ซึ่งเครือข่ายตรวจสอบภายในได้รับการแต่ง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ให้ความอนุเคราะห์คัดเลือกบุคลากรผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีความรู้ความสามารถในด้านการบริหารงบประมาณสถานศึกษา หน่วยตรวจสอบภายในนะคะ เป็นหน่วยที่มี และความรับผิดชอบในการตรวจสอบติดตามประเมินผลการดำเนินงานด้านการเงินการบัญชีพัสดุของสถานศึกษาในสังกัดนะคะโดยให้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ และการประเมินการระบบควบคุมภายในของสถานศึกษานะคะ วัตถุประสงค์ในการจัด โครงการในครั้งนี้นะคะเพื่อตรวจสอบติดตามและให้คำปรึกษาข้อเสนอแนะในการบริหารงบประมาณสถานศึกษาหรือแนวทางปรับปรุงแก้ไขการบริหารงานตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง ข้อที่ 2 คือเพื่อพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายผู้ตรวจสอบภายใน ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบภายใน ปีงบประมาณ 2567 เครือข่ายผู้ตรวจสอบภายในสามารถที่จะดำเนินการตรวจสอบและคำนวณเงินเหลือจ่ายเกิน 2 ปีงบประมาณ เพื่อที่จะ ส่งคืนเป็นรายได้แผ่นดินตามคำทักท้วงของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ เป้าหมายในการอบรมในครั้งนี้ก็คือเครือข่ายผู้ตรวจสอบภายใน กลุ่มพัฒนาคุณภาพละ 3 คน รวมทั้งสิ้น 51 คน และคณะทำงานรวมเป็น 70 คนนะคะ โดยมีงบประมาณในการจัดงาน 13,300 บาท บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดอบรมพร้อมบรรยายพิเศษตามที่เห็นสมควร ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน ครับ ท่าน คณะวิทยากร นะครับแล้วก็คณะ อนุ <coughs> กรรมการ เครือข่ายตรวจสอบภายใน ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็รู้สึก มีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งนะครับ ให้กับผู้ตรวจสอบภายใน ในการบริหารงานภาครัฐโดยใช้ระบบเครือข่ายและการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ในปีงบประมาณ 2567 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 จาก คำกล่าวรายงานของ ท่าน ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในเมื่อ สักครู่นี้ก็จะเห็นถึงความ มุ่งหวังตั้งใจ ครับของ หน่วยตรวจสอบภายในนะครับ ที่หนึ่งก็คือ อยากจะ <coughs> สร้างเครือข่ายไปช่วยเหลือพี่น้องเรา นะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้บริหารใหม่ นะครับ ที่เพิ่งเข้าสู่ตำแหน่งนะครับเราก็ บางโรงก็จะมีการเปลี่ยนผ่านบุคลากรทางด้าน การเงินการบัญชีคลังพัสดุนะครับ ส่วนท่านที่เข้าสู่ตำแหน่งนานแล้ว บางครั้งอาจจะหลงลืมนะครับ <coughs> ก็ วันนี้เราก็ได้สร้างบุคลากรเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ ที่เพื่อนน้องเราให้ สามารถทำงานได้อย่างอยู่รอดปลอดภัยนะพี่ตะวัน ประเด็นที่สองก็คือ <coughs> เราพยายามที่จะพัฒนาท่านตามมาตรฐานตำแหน่ง นะครับ มาตรฐานตำแหน่งที่เท่าไหร่นะ ท่านนพดล มาตรฐานว่าด้วยอะไรครับ ท่านชวลิต การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ แล้วมาตรฐานที่สี่เข้าไหมเข้าไหมครับ มาตรฐานที่สี่ว่า ด้วยเรื่องอะไรท่านผอ.ชุมพรน่ะนั่งข้างหลังสุด
เครือข่ายค่ะทนายคะเกี่ยวกับ
การบริหารชุมชนและเครือข่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามาวันนี้ก็คือเพื่อที่จะ มาสร้าง เครือข่ายร่วมกันนะครับในเรื่องของการตรวจสอบภายใน นะครับ ผมจำได้ว่าตั้งแต่ ผมเป็น ผู้บริหารอยู่ที่เขต3โครงการนี้ก็เริ่มมาเนาะ นะครับเริ่มมาแล้วก็ไม่เคยได้มีโอกาสมานั่งเหมือนกับท่านนี่แหละ เราก็ออกไปตรวจนะครับ ปัญหาที่พบ บางโรง นะครับ บริหาร แบบจอมยุทธไร้เทียมทาน ท่านนึกไหม ไม่มีแผนแผนอยู่ในหัว การใช้จ่ายงบประมาณเขียนใส่กระดาษขยำขยำ ก็มีนะ ยังมี นะครับ แม้แต่ปัจจุบันนี้ที่ทางท่านผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในได้ทำรายงานการลงตรวจสอบโรงเรียนก็ยังพบ เรื่องที่ไม่น่าจะผิดพลาดนะเรื่องการใช้ใบเสร็จรับเงิน ก็ยังปฏิบัติไม่ถูกต้อง นะครับ เรื่อง เงิน อะไรนะเงินอุดหนุน ที่ ให้ใช้จ่ายได้ไม่เกิน2 ปีงบประมาณ นะครับ ที่ผมพูด หยอกท่านบนเวทีประชุมผู้บริหารนะ บางคนก็เก็บเงินไว้เชยชมใช่ไหม ว่าบริหารแล้วมีเงินเหลือ 500,000 600,000 700,000 แล้วก็อวด ผู้บริหารด้วยกัน ไปอวดที่ไหนบ้างอะพี่ชัดชัย นะ เขาให้ใช้ได้ไม่เกิน2 ปีงบประมาณใช่ไหมครับ ถ้าท่านใช้ ไม่หมดก็ต้องคืนเป็นเงินแท้ให้เป็นดีที่สุด นะ วิธีการคืนก็ทำส่งมาที่สำนักงานเขต สำนักงานเขตก็จะได้ดำเนินการให้ท่านต่อ นะครับ อันนี้คือ ประเด็นปัญหาอุปสรรคนะครับที่พบนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นที่มาที่เราจะมาทบทวนวิธีการปฏิบัติทางด้านการเงินการบัญชี นะครับ การพัสดุ เนาะ การพัสดุ แล้วก็ อาจจะไปแตะถึงเรื่องการตรวจสอบ นะครับ ไปแตะถึงเรื่องการตรวจสอบ นะครับ โดยเฉพาะการตรวจสอบ อะไรนะพัสดุประจำปี
มันไม่ให้ทำอ่ะ
จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ วิธีการมันทำยังไง นะครับ อันนี้คือเรื่อง ที่ทุกท่านนะครับ ได้เป็นตัวแทนของ พี่น้องผู้บริหารของเราทั้งหมดที่มานั่งณที่ตรงนี้นะครับ เมื่อวันที่ อะไรนะวันอังคารนะครับ ทาง เขตตรวจราชการก็ได้มีการประชุม เขตตรวจราชการนะครับ ท่านอดุลศักดิ์ในฐานะที่เป็น ประธานเขตตรวจราชการที่ 12 ซึ่งประกอบด้วย 4 จังหวัดนะครับ มีร้อยเอ็ด ขอนแก่น กาฬสินธุ์ สารคามนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 18 เขตพื้นที่การศึกษา นะครับ ก็ท่านก็แจ้งว่าได้รับแต่งตั้งจากท่านเลขา นะครับ ให้เป็นผู้ตรวจราชการประจำเขตตรวจที่ 12 นะครับ แล้วก็ ในสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ทีนี้ เห็นท่านอรุณศักดิ์ว่า ท่านก็ถามว่าเพราะอะไรท่านผู้บริหารถึงไม่อยู่โรงเรียน นะครับ ทางผู้บริหารระดับสูงสพฐก็เลยนำเรียนข้อมูลว่า เนื่องจาก ผู้ อำนวยการโรงเรียน สามารถอนุมัติการไปราชการ ภายในเขตด้วยตนเอง นะครับ แล้วก็บทบาทหน้าที่ของผู้บริหารก็มีหลากหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการภายในการประสานกับหน่วยงานภายนอก นะครับ ก็มี เดี๋ยวท่านสั่งแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีการทบทวน ว่า จะดึงการ อนุมัติ ไปราชการภายในเขต ของผู้บริหารโรงเรียน มาให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตเป็นผู้อนุมัติ นะครับ แต่ว่าภารกิจของผู้อำนวยการเขตแต่ละวันก็มีเยอะนะ ถ้าจะมานั่งอนุมัติอย่างเงี้ย นะ มันก็ จะเป็นการ สร้าง สิ่งที่เราอยากจะเห็นการกระจายอำนาจ การกระจายอำนาจนะครับก็ อันนั้นเป็นเรื่องที่ ท่านผู้บริหารระดับสูง ที่ท่านจะไปตัดสินใจนะครับตัดสินใจเราก็ในฐานะที่เราเป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบายเนี่ย นะครับเราก็ต้อง น้อมรับ ทุกนโยบายที่ท่านได้สั่งการมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่าน สะท้อนมาว่าเราไม่อยู่โรงเรียน ผมก็ฝากทุกท่านในฐานะ ผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็มาจากทุกกลุ่ม พัฒนาคุณภาพนะครับให้ช่วยนำเรื่องนี้ไปเรียน ยังเพื่อนผู้บริหารด้วยว่าให้ท่าน ประจำอยู่ที่โรงเรียนถ้าท่านออกไป ประสานราชการที่อื่นก็ควรจะแจ้งให้ บุคลากรในโรงเรียนได้รับทราบว่าไป ประสานเรื่องอะไร จะกลับเข้ามาไหมถ้าไม่กลับเข้ามาเนี่ย จะมอบหมายให้ท่านใดดำเนินการแทนท่านได้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะ บอกท่านไว้ล่วงหน้า ผมก็ไม่รู้ว่าท่านจะลง ที่ไหนบ้างนะ แต่ว่าท่านสะท้อนมาว่าท่านลงแล้ว ไม่พบผู้บริหาร เรื่อง โครงการสุขาดีมีความสุขนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ สานต่อนะครับ สานต่อ นะครับ ดำเนินการ ประเมินตนเอง นะครับแล้วก็ประเมินจาก คณะกรรมการ ในระดับเขตพื้นที่ที่แต่งตั้งไปนะครับผลการประเมินออกมายังไงก็ ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ เราให้ติดป้ายเนาะ เมื่อวานนี้ที่ประชุม ติดทำป้าย นะครับจากคิกออฟก็เป็นป้ายที่ทางสพฐนะครับได้ดำเนินการ เป็นตัวอย่างท่านลองเข้าไปดู นะครับ ทั้งสิ่งทั้งมวลที่เรากำลังพูดถึง อยู่ตรงนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องการตรวจสอบภายใน ตรวจสอบภายในมันตรวจสอบทุกเรื่อง นะครับ ตรวจสอบทุกเรื่อง ไม่เฉพาะ สุขภาพทางด้านการเงินการบัญชีการพัสดุ แต่ว่า มันเริ่ม ตั้งแต่ แผนใช่ไหมครับ แผน พัฒนา คุณภาพการศึกษา ทุกวันใช้แผนกี่ปีล่ะท่านธงชัยทัพพระ
ใช้3 ปีครับผม
3 ปี
3 ถึง 5 ปีครับ
3 ปีสมัยเก่าแล้วนะ ถ้ากฤษฎีกาว่าด้วย หลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เขาให้ใช้ กี่ปีครับ 5 ปีเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะท่านลองไปปรับใหม่นะท่านธงชัยนะ เราอาจจะได้รับข้อมูลที่มันเก่า นะครับเราก็ลองไปปรับนะ ทำให้มันสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติเราจะแบ่งเป็นช่วง 5 5 5 นะครับ จากแผนพัฒนาคุณภาพก็นำมาสู่แผนปฏิบัติการประจำปีใช่ไหมครับ ผมถามหน่อย ในฐานะที่ท่าน เป็นเครือข่ายหน่วยทดสอบภายใน แผนนั้น ท่านลงไปตรวจสอบแล้ว ในเรื่องแผนนั้นท่านจะให้ กี่คะแนนคะแนนเต็มเท่าไหร่ คะแนนเต็มเท่าไหร่ท่านวริศ ท่านลงไปตรวจสอบก็บ่อยเลย กระทบยอดแล้วให้คะแนนเขาเท่าไหร่อ่ะ ฮะ เอาได้ยินเสียงใครกระซิบใช่ไหมว่า5 คะแนน 5 คะแนนนะครับ ถ้าไม่มีแผนก็0นะครับ ที่จริงถ้าไม่มีแผนก็ไม่ต้องไปตรวจเลยไง เพราะว่ามันอยู่ในหัว <laughs> มันเริ่มที่แผนใช่ไหมครับ ต้องเริ่มที่แผนนั้นแผนเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ เมื่อเรามีแผนแล้วเราก็ดำเนินการตามแผนนะครับดำเนินการตามแผน ดำเนินการตามแผน อยากจะรู้ผลว่า ผลการดำเนินการเราเป็นยังไง ก็มีการประเมิน นะครับ ประเมิน นะ มันก็วนอยู่เป็นลูปอย่างนี้นะครับ มีแผนใช้แผนประเมินแผน ประเมินผลการใช้แผน นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ เมื่อก่อนเราไปตรวจพบเนาะเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง นอกจาก ไม่มีแผนแล้ว เวลา ใช้เงิน ก็คือเขียนเหมือนกับเขียนใส่กระดาษนะ เขียนใส่กระดาษ นี่เราถาม พอเราไปถาม กว่าจะค้นเจอนะ กว่าจะค้นเจอ เอ้า ใบจัดซื้อตัวนี้ ท่าน ซื้ออะไร นะ ก็ตอบไม่ได้ แล้วใบจ้างนะ งานจ้าง ก็ไม่รู้จ้างอะไรนะครับ ก็เขียนเป็นรายการไว้นะ อันนี้ก็อันตรายนะ ครับ ก็อยากจะให้พวกเราได้ นำ ความรู้ที่ จะมาทบทวนในวันนี้นะครับ ได้ ไป ขยายผลต่อนะครับ แล้ว ผมให้นโยบายท่าน ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน ว่า นโยบายของ หน่วยตรวจสอบภายในคือไปช่วย นะครับ ไปช่วยนะ ให้พี่น้องเราทำงานได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย การไปช่วยช่วยตามหลักธรรมนะ หลักพรหมวิหารธรรม หนึ่งก็คือมีความรัก ช่วยด้วยความรัก สองคือช่วยด้วยความเมตตา ความเมตตาคือมันมีปัญหาก็อยากจะแก้ไขให้ ปัญหาหมด รักคือความปรารถนาดีนะ ถ้าเมตตาคืออยากช่วยให้เขาพ้นทุกข์ แล้วก็มุทิตาก็คือ ยินดี ที่เขาแก้ไขอันนั้นได้สำเร็จ ดำเนินการได้อย่าง ยอดเยี่ยม นะ ก็ยินดีด้วย แต่ถ้าโรงไหนที่ ไปบอกแล้วก็ไม่ทำ บอกอย่างนี้ก็ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์พัง พอไปวันหลังก็ว่าเครื่องพิมพ์ หมึกหมด พอไปอีกวันหนึ่งก็บอกว่าติดภาระ ไปนั่นไปนี่ อันนี้แสดงว่าท่านมีเจตนาหลีกเลี่ยง ไม่ยอม ปฏิบัติตาม กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง ท่านก็ ใช้หลักธรรมอุเบกขา วางเฉยก็ปล่อยแล้วแต่ยถากรรม ใช้พรหมวิหารธรรม นะครับ ใช่ไหมท่านสมหมายของครู โรงเรียนแถวนั้นมีไหม ตามมากี่รอบแล้ว
ยอมรับโดยดีครับ
ท่านเป็นรักษา การในตำแหน่ง นะ เนี่ยมีเคสให้ยกนะ ยกมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง ท่านสมอชัย
ครับผม
พยายามจบหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับเจ้านายครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
เขาเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ใหม่ที่ใหม่หรือยัง
ไปแล้วครับผม
ไปแล้วนะ
ครับผม
นะครับ เนี่ย มันก็เป็น บางทีมันก็เป็นเรื่องขันขังขำขันนะ คือ ทำไม่ได้ชอบ บางทีเราก็ชอบทำอะไรที่มันแปลกๆนะครับ ที่พูดเนี่ย พูดเพื่อที่จะรอ ท่านที่ยังไม่มามาครบยังเนี่ย ถ้ามาครบแล้วผมจะได้ลงไง พูดเล่นกับท่านอย่างนี้แหละ เพื่อไม่เป็นการ ซีเรียสเครียดนะ ท่านธีรวัฒน์
สหวิทยาเขตถ้าผอ.สังคมมาก็คง
มาแล้วครับมา
โอ้ว่าใส่นั่นฟ้อง
ทักทายค่ะ
ก็ แจ้งเรื่อง เมื่อวานนี้ก็มี ทาง สมาคมสมาพันธ์ การต่อนะครับผู้บริหารกับคุณครูนะครับมา เข้าพบเพื่อยื่นหนังสือเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินค่าราชการครู นะครับโดย ท่านได้นำเรียนว่า อาจจะขอลดดอกเบี้ย นะครับจากปัจจุบัน 6.15 นะครับ ให้เหลือ 5.0 จาก 5.0 นะครับก็ได้ ไปพบท่าน ผู้อำนวยการเขตทั้ง 4 เขต นะครับเมื่อวานท่านก็แวะมา พบ นะครับที่สำนักงานเขตนะครับ ผมก็ยินดีนะครับยินดี นะครับที่จะ สนับสนุนนะครับสนับสนุน ในการดำเนินการเพราะว่า ตัวผมเองก็เป็นหัวหน้าสถานีแก้หนี้ครูของร้อยเอ็ดเขต3นะครับเราก็มีการพูดคุยกันนะครับของผู้อำนวยการสำนักงานเขตทั้ง4เขตพูดคุยกัน พูดคุยว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้สินครูได้อย่างไรซึ่งก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับแล้วก็เป็น นโยบายและเป็นตัวชี้วัดของสวทนะครับในการดำเนินนโยบายเนี่ย นะครับ เราก็คุยกัน พอเราคุยกันเสร็จ นะครับ เราก็ไป นำเรียนปัญหาให้กับท่านประธานใช่ไหมครับประธานสหกรณ์กับคณะกรรมการบริหาร ส่วนท่านจะ ดำเนินการยังไงเราก็ไม่มีอำนาจไปบังคับให้ท่านต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือปัญหา ก็เลยมีการพูดคุยกัน นะครับ ถ้าอย่างนั้น ใน รอบต่อไปเนี่ย เราในฐานะที่เป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบาย ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ก็จะขอเป็นตัวแทนไปนั่ง ในการบริหาร สหกรณ์ นะครับ แนวคิดนี้ก็ผุดขึ้นมาก็เลย ท่านสุชาติพุทธลาก็เลยอาสาว่า จะลงสมัครในฐานะประธานสหกรณ์ นะครับนโยบายคือ ลดดอกเบี้ย แก้ไขปัญหาหนี้สินครู นะครับ ในรอบต่อไปนะครับ ในรอบต่อไป นั้น ก็ฝากท่านด้วยนะฝากท่านนะครับคือนโยบาย ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ขับเคลื่อนนโยบายไม่ได้ นะครับ ที่เขตอื่นเขาขับเคลื่อนนโยบายได้เพราะว่า ผอ.เขตเป็นประธานสหกรณ์ นะครับ ไม่ใช่ คนเกษียณคนภายนอก นั้นถ้าเป็นบุคคลภายนอกเขามานั่งเขาก็มา เขาเรียกอะไรนะผมพูดเมื่อวานนี้เป็น อันนั้นว่าแรงไป นะ ใช้ ฐานการเมือง หมายถึงการเมืองในองค์กร นะครับถ้าเขามาลดสวัสดิการลง ครั้งต่อไปเขาก็ อาจจะไม่ได้เข้ามาใช่ไหมครับ แต่ถ้า เราเลือกเนี่ย เราเลือกเพื่อที่จะให้ไปแก้ปัญหา นะครับ ให้ไปแก้ปัญหา เราก็ไม่ต้องใช้ สิ่งที่มันอะไรนะท่านกิติพัฒน์ ใช้สิ่งที่สนับสนุนในการเลือกตั้ง เยอะแยะมากมายท่านถวัน เลือกด้วยใจเนี่ยเลือก ต้องการที่ส่งคนนี้เข้าไปเพื่อแก้ปัญหา นะครับ ผมฝากทุกท่านด้วยแล้วก็ ท่านใดที่ เป็นกรรมการ ประจำอำเภอท่านประวิตร ท่านเปิดตัวยัง ผมยังไม่ได้ถาม